เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วพุทรามาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยน่ะ ฮะ นู่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาไม้สิ เอาไม้สิพ่อนี่ แม่สกปรก มานี่หวังจะกินเหรออะไรเนี่ยเออครับ พุทราไปกินไปครับพุทราไปกินเลยเลยไป ไอ้แบ๊ก อืมกูนะ เนี่ยพุทราเนี่ยพุทรานี่ครับพุทราได้เลยกินได้ผลไม้กินได้เออเข้าไปเข้าไปเข้าไป อย่างอื่นห้ามกินห้ามกินนะ เอาไม้สิเอาไม้สิเอาไม้สิ ข้ามแดนนะข้ามแดนไม่ได้นะข้ามแดนไม่ได้นะ เฮ้ย ใครน่ะ จำได้ก็จำได้ก็จำได้ก็จำได้ ก็จำได้ ก็จำได้ก็จำได้ก็จำได้ จำได้ เออบาวบาวบาวไอ้บาวไปนู่นแล้ว เพื่อนๆดูเอา พอได้ออกนี่แหละถึงไม่อยากให้ออกก็อย่างเงี้ย พอได้ออกก็ไปไกลเลย ต้องโดน โดนนะโดนนะไป เนี่ยจะทะเลาะกันอย่างเงี้ย ปุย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  ไปไหมเข้าบ้านไหม ไอ้บ้า นั่นไป ไอ้แบ๊ก ดูดูดูเข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหม ไอ้แบ๊ก เข้าบ้าน เอาไหม เดี๋ยว ไอ้แบ๊ก เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าไป พูดรู้เรื่องไหมเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาไหมเอาไม้มาไหม ไอ้แบ๊ก เอาไม้มา จะเข้าไหมจะเข้าไหม นิสัย นิสัย สู้เขาไหวเหรอฮะ โอ้มันดุจริงๆมันพุ่งว่ะ ต้องโดนสักทีสิ นะ น่าดู เอาเรื่องนะเนี่ย มันจะพุ่งอะเด็ก ต้องตีไหมต้องตีไหมคนนี้ต้องตีไหม สู้เขาไหวเหรอไม่เคยเลยเราเนี่ยไม่เคยเลยนะ หืม ดื้อๆไม่ต้องกินข้าว อืมไม่ต้องมากินข้าวแล้ว ไม่ต้องตีละดื้อมากเลย ดื้อเปล่าดื้อเปล่าดื้อเปล่าหืม น่าดูเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่โอ้โหพุ่งน่าดูเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะได้ผอมดีแล้ว ผอมมาดีแล้วนะลูกแม่ดูสินี่ขนาดให้ผอมยังอ้วนเลยไอ้ผอมไม่ยังอ้วนเลยอืม จะกินยา ต้องกินยาก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ อาหารเม็ดอาหารเม็ด ดูเอาก็แล้วกันเพื่อนๆในแต่ละวันแต่ละมื้อ แต่ละวันแต่ละมื้อของหมาสองตัว เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เลี้ยงหมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ อืม
มันใกล้จะแล้ว
นี่ เช้าเย็นต้องให้อาหาร ถ้าใจไม่รักอย่าเลี้ยงเด้อถ้าเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงให้มันดีๆหน่อย เออแล้วเดี๋ยวมีอย่างอื่นต้องกินได้ อืม นี่ค่ะเพื่อนๆตัวละจานตัวละจานอ่ะบาวบาวมานี่บาวบาวครับของหนูอยู่นี่ไอ้บไอ้ไอ้ มาแบ็คนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แบ็คของแบ็คอันนี้ของแบ็คอันนี้เออ อันนั้นไม่ใช่ขนม ยาพี่ยาของเฮียเขาอืมมากินแล้วกินแล้ว <laughs> โดนดุแล้ว <laughs> ไอ้เรื่องคนอื่นนะชอบนัก โอเคนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ จะได้ลงคลิปน่ารักน่ารักน้องหมาให้ดูเรื่อยๆนะคะถึงมันจะเป็นภาพเดิมๆทุกวันทุกวัน ถ้าคนรักหมาเขาก็ชอบแหละเนาะเรารู้กันโอเคค่ะ